คนลาวกลุ่มหนึ่งที่ชอบเลียไทยมีอะไรข้องใจนะ ตอบกูได้ จริงๆแล้วก็พื้นที่ของประเทศลาวไม่ได้แบบชายแดนไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก แต่เขากำหนดให้อยู่ตรงนั้น ลองมาเป็นแบบชายแดนบกเหมือนประเทศกูฮะเจ็ดแปดร้อยกิโลเมตรนะแล้วมึงจะรู้ว่าไอประเทศที่มึงชื่นชม มันเหี้ยได้ขนาดไหน มึงลองมาเจอเหมือนพวกกูไอ้สัตว์
แหมบอยเก่งจังเลยนะ ใครมีปัญหากับกูได้นะ ที่ชายแดนมึงมีปัญหาทุกวันนี้อ่ะบอยนะ ที่ทหารไทยรบกับเขมรอยู่ทุกวันนี้ทำไมมึงไม่ไปสู้อ่ะมึงเก่งอ่ะนะทำไมมึงไม่ออกไปรบอ่ะมึงเก่งอ่ะมึงแน่จริงอ่ะมึงออกไปสิบอยออกไปสิไม่ต้องมาเห่าหรอก ทุกคน ไอ้บอยไอ้บอยมันบอกว่าคนลาวเนี่ยไปเข้าข้างไทยนะไปอยู่ข้างไทยเออไปเลียแข้งเลียขาคนไทยนะครับเขาบอกว่าถ้ามีปัญหากับกูได้นะมันบอกมันไม่พอใจที่คนลาวมาเข้าข้างไทยนะถามพี่ๆคนไทยหน่อยว่าผิดไหมที่คนลาวเนี่ยจะอยู่ข้างไทยนะจะเข้าข้างไทยมันผิดไหมอ่ะนะเพราะว่าทุกวันเนี่ยแรงงานลาวเขาก็อยู่ประเทศไทยอาศัยในแผ่นดินไทยนะข้อมูลข่าวสารเขาก็สื่ออ่าเขาก็ดูมาจากช่องไทยอ่ะนะเขาผิดไหมอ่ะที่คนลาวมาเข้าข้างไทยนะแต่ไอ้บอยมันโกรธอ่ะเนี่ย ท้าตีคนลาว บอยนะมึงท้าน่ะท้าผิดละมั้งนะเครื่องบินรบบ้านมือยังไม่มีเลยนะบ้านกูน่ะจนก็จริงนะบอยนะเครื่องบินรบอ่ะก็พอมีให้บินอยู่เด้อ ก่อนเช้าอ่ะนะก่อนจะห้าวนะหาเงินไปซื้อเครื่องบินรบก่อนบอยนะบ้านกูนะมีนะเครื่องบินรบนะประเทศแปดล้านคนก็จริงนะบอยนะประเทศเล็กๆก็จริงนะไอคนที่บอกว่ารักชาติรักบ้านเกิดรักประชาชนนะเครื่องบินก็ยังไม่ซื้อเนาะ มึงเก่งจริงอ่ะมึงไปถามพ่อมึงสิบอยนะไปถามพ่อมึงสิเก่งจริงอ่ะทำไมไม่ซื้อเครื่องบินรบอ่ะประเทศอื่นเขามีหมดนะประเทศลาวก็มีประเทศไทยก็มีเครื่องบินรบนะทำไมเขมรไม่มีอ่ะซื้อมาทำไมมิกยี่สิบเอ็ดอ่ะนะไปถามพ่อมึงอ่ะมึงเก่งจริงอ่ะ แล้วมีหน้ามาพูดอีกนะประเทศลาวเนี่ยดีที่มีแม่น้ำโขงดีที่มีแม่น้ำโขงก็เลยไม่โดนลุกลานถ้าไม่มีแม่น้ำโขงอะเสร็จแล้วโอ้โหว่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดถ้าไม่รู้ข้อมูลไม่ต้องพูดนะชายแดนแคมบูเดียน่ะนะชายแดนกัมพูเชียน่ะไม่มีแม่น้ำโขงลาวไทยนะไม่มีนะนะบอยนะไม่มีนะทำไมไม่โดนลุกลานนะ ปากเซน่ะนะแม่น้ำโขงมันผ่านปากเซนะแล้วเลยปากเซไปช่องเม็กอ่ะนะอ่าอันนั้นไม่มีแม่น้ำโขงไม่มีแม่น้ำโขงกั้นนะด่านช่องเม็กไทยลาวเนี่ยไม่มีนะแม่น้ำโขงอ่ะบอยนะพูดอะไรน่ะเช็คประวัติดีๆเช็คข้อมูลดีๆเดี๋ยวจะน่าแหกเอานะ อยากให้คนลาวอยู่ข้างเขมรอยากให้คนลาวไปพูดเข้าข้างเขมรโอ้โหใครจะกล้าพูดเนาะเครื่องบินรบก็ยังไม่กล้าซื้ออะเนาะ ถ้ากูอยู่ข้างเขมรกูตุยแน่มันไม่มีเครื่องบินรบเลยกูไม่อยู่ดีกว่า ไปดูคลิปมันทุกคนไปดูคลิปเต็มมันนะตอนนี้มันไม่พอใจคนลาวที่เข้าข้างไทยนะที่อยู่ข้างไทยไม่พอใจทุกคนมันโกรธมากตอนนี้นะโอ้โหโมโหมากมันบอกว่าใครมีปัญหาอืมตัวกับกูนะเออเจอกับกูนะโอ้โหไม่เอานะเมไม่เอานะบอยนะไม่เอาไม่เอาไม่ต้องผ่านนะแพ้แล้วไม่ผ่านนะบอยถ้าแน่จริงก็ใส่ชุดไปชายแดนอ่ะนะ <laughs> จะรู้ว่าคนห้าวอ่ะกินข้าวพันทูบนะบอยนะเออไปดูคลิปมันทุกคนไปดูคลิปมัน
ประเทศมึงอะโชคดี ไม่งั้นอะมึงไม่ได้มาพูดอย่างนี้หรอก โชคดีอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่าประเทศมึงอะมี แม่น้ำ แม่น้ำโขง กั้นไว้ เป็นเขตแดน นะ จริงๆแล้วก็พื้นที่ของประเทศลาวไม่ได้แบบชายแดนไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรอก แต่เขากำหนดให้อยู่ตรงนั้น ลองมาเป็นแบบชายแดนบกเหมือนประเทศกู ฮะเจ็ดแปดร้อยกิโลเมตรนะ แล้วมึงจะรู้ว่า ไอ ประเทศที่มึงชื่นชม มันเหี้ยได้ขนาดไหน มึงลองมาเจอเหมือนพวกกูไอ้สัตว์ นะกูเห็นเอา น้องที่เป็นคนละคนนึงอะ แต่เขาน่าจะมีครอบครัวที่กัมพูชานั่นแหละ เอาไปทัวร์ลงเขา เอาไปด่าเขา ทางทางที่มึงเองยังไม่ดูเรื่องไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสัตว์ นะมึงก็เสพข่าวจากประเทศไทยฝ่ายเดียว น้องที่เป็นคนลาวนะ เขาพูดภาษากัมพูชาได้ แต่พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็ฟังรู้เรื่องสื่อสารกันได้นะ เขาก็ต้องรู้ เพราะว่าเขาอยู่ในประเทศกัมพูชา เขาก็ต้องรู้จักกัมพูชา เขาก็ต้องรู้จักประเทศลาว เขาก็ต้องรู้จักประเทศไทย มันต่างจากพวกมึงนี่แหละไอสัตว์ มึงยังไม่ได้รู้จักประเทศกูเลยยังไม่ได้ รู้จักประเทศกูฮะ พวกกูนี่โดนกระทำ โอ้โหฮีโร่ของพวกมึงใช่ไหม มึงโชคดีนะ ที่ประเทศมึงเนี่ยมีแม่น้ำโขงกั้นไว้ ไม่อย่างนั้นนะมึงเจอไม่ต่างอะไรจากกับประเทศกูหรอก นะ แต่พวกกูก็ไม่ได้ให้ใครแบบมา ทำอะไรแบบง่ายๆนะ พวกกูก็สู้นะในวิธีทางของพวกกู กูก็รักชาติรักแผ่นดินของพวกกู นะไอสัตว์ กูฝากด้วยนะไอไอ คนลาวกลุ่มหนึ่งที่ชอบ เลียไทย ก็เรียกว่าอีเลียไอเลียแล้วกันนะ ไอสัตว์มีอะไรข้องใจนะ ตอบกูได้ นะ
โถไม่ต้องร้องนะพี่บอยไม่ต้องร้องนะ คนแพ้นะก็อยู่เงียบๆนะบอยนะไม่ต้องออกมาร้องไม่ต้องออกมาพรั่นนะบอยนะ จริงๆแล้วนะคนทุกคนนะเขาก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมดนั่นแหละบอยนะใครถูกเขาก็ว่าไปตามถูกใครผิดเขาก็ว่าไปตามผิดนะ เราเนี่ยเข้าข้างเนี่ยเราไม่ได้ไปลงไปเลียใครหรอกนะบอยนะพูดดีๆนะ ที่ตัวเองอะเนาะอยู่ข้างพ่อหุ่นทุกวันนะข่าวจริงก็บอกว่าเป็นเท็จข่าวเท็จก็บอกว่าเป็นจริงอ่ะตุยห้าพันก็บอกว่าตุยเจ็ดคนนะตุยหกพันก็บอกว่าตุยแปดคนอันนั้นหรออยากจะให้คนอื่นไปอยู่ข้างนะไม่เอาหรอกนะไม่ชอบโกหกอ่ะ นะครับทุกคนนะนะพี่น้องชาวไทยนะครับนะคนเขมรเนี่ยนะการตุยเนี่ยก็มีหลักฐานนะครับเอออาร์มในเสื้อนะครับชื่อที่ติดในเสื้อเนี่ยทหารไทยก็เก็บมาให้ดูว่าเป็นหลักฐานว่าทหารเขมรนี่ตุยจริงๆนะครับนะมันก็แถว่าไม่ได้ตุยนะมันก็แถว่าไม่ได้เสียชีวิตนะครับนะมันก็โกหกหลอกลวงอย่างเงี้ยจะให้คนไปอยู่ข้างเออจะให้คนไปเข้าข้างนะเดี๋ยวมันก็ออกมาคีโมว่าบ้านกูนี่มีอาวุธเยอะแยะมากมายส่งไปทีละนิดทีละนิดโอ้โห เครื่องบินรบอ่ะมีเปล่าอ่ะซื้อมาหน่อยดิซื้อมาให้ดูหน่อยสิ บ้านกูมีนะบอยนะอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูบ้านกูมีนะ ประชากรกูไม่เยอะเท่าเหม็นหรอกนะแต่มีนะเครื่องบินรบอ่ะ แหม บอกว่าพ่อฮุนเนี่ยรักประเทศชาติรักแผ่นดินรักบ้านเกิดภาษาเครื่องบินรบก็ยังไม่มีปัญญาซื้ออ่ะเนาะไม่มีปัญญาซื้อมาปกป้องอธิปไตยอ่ะเนาะ พอคนไทยโต้กลับหาว่าไทยเนี่ยตอบโต้รุนแรงหาว่าไทยเนี่ยใช้ เอฟ สิบหก เอ้าก็เขามีอะเนาะ จะให้เขาใช้หนังสติกไปยิงกับเหม็นหรอกไม่เอาหรอกนะเครื่องบินรบก็ซื้อมามากี่หมื่นล้านอ่ะอ๋อเอาบอยฮะไปไปศึกษาสิ <laughs> ทุกคนนะก็รู้อยู่แล้วนะว่าประเทศไทยเนี่ยเขามีเครื่องบินรบนะเหม็นก็ยังอยากจะห้าวนะก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยเนี่ยมีกริปเพนเหม็นก็อยากจะกลางนะแอบไปวางกับระบึ้มอยู่นั่นแหละเนาะอยากให้ทหารไทยเนี่ยเดินเข้าไปเหยียบเวลาทหารไทยไปรบกับเหม็นเนี่ยอยากให้ไปไปเหยียบกับบึ้มเป็นบ้าเหรอรบกันจริงๆนะเขาไม่ใช่เท้าไม่ใช่ ไม่ใช่บาทาเดินหรอกบอยเขาใช้กริปเพนเขาใช้ เอฟ สิบหก ทีนี้รู้อย่างกับบึ้มมันไม่มีประโยชน์ <laughs> ประเทศไทยใช้เครื่องบินรบแต่เหม็นใช้กับบึ้ม <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวมันร้องไห้นะเอาแค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ